การจัดการบริหารเงินสด การบันทึกข้อมูลเรียกเก็บจาก Delivery การบันทึกข้อมูลเรียกเก็บเงินจาก Delivery เป็นการบันทึกการรับเงินจากลูกค้า ลูกหนี้ จาก Delivery เช่น Foodpanda Grab หรือ ไลน์ แมน โดยจะต้องทำการบันทึกข้อมูลเพื่อกระทบยอดเงินทางบัญชี คลิกที่รับเงินจากการเรียกเก็บแถบซ้ายของหน้าโปรแกรม จากนั้นคลิกที่เรียกเก็บเงินจาก Delivery หนึ่ง คลิกที่ปุ่มเพิ่มเพื่อเพิ่มรายการเรียกเก็บเงินจาก Delivery สอง ระบุวันที่บันทึกข้อมูล สาม กรอกข้อมูลเอกสารอ้างอิง และเลือกชื่อ Delivery สี่ เลือกบิลที่ต้องการเรียกเก็บเงินจาก Delivery ห้า ระบุยอดเงินต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง กรอกจำนวนเงินที่ได้รับก่อนหักค่าธรรมเนียมและภาษีมูลค่าเพิ่ม สอง กรอกค่าธรรมเนียมบริการ โดยคิดจากยอดเงินรวมที่ได้รับ คูณอัตราค่าธรรมเนียมบริการ Delivery เปอร์เซ็นต์การคำนวณค่าคอมมิชชั่น หลังจากนั้นระบบจะแสดงเปอร์เซ็นต์ค่าธรรมเนียมอัตโนมัติ สาม กรอกภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยคิดจากยอดเงินรวมที่ได้รับ ลบค่าธรรมเนียม คูณภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่ กรอกจำนวนเงินที่ได้รับหลังหักค่าธรรมเนียมและภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยคิดจากยอดเงินที่ได้รับ ลบค่าธรรมเนียม ลบภาษีมูลค่าเพิ่ม ห้า เลือกช่องทางการรับเงิน เช่น เงินสด เงินเชื่อ บัตรเครดิต เดบิต หก เมื่อทำการเลือกรายการบิลส่วนที่สี่ และระบุยอดเงินต่างๆ ส่วนที่ห้า เรียบร้อยแล้ว ระบบจะแสดงยอดจาก Delivery และส่วนต่างอัตโนมัติ หก บันทึกการตั้งค่าในหน้านี้ การแสดงผลในหน้ารายงาน เมื่อทำการบันทึกข้อมูลการเรียกเก็บเงินจาก Delivery จะแสดงผลในรายงานลูกหนี้ หัวข้อ รายงานรับเงินจริง และค่าธรรมเนียมจาก Delivery